ครับน้องเบล
ครับ อืม
สวัสดีค่ะ
เอาบัดนี้ก็สิได้มาตาม
โค้งสุดท้าย
ติดตามชมโค้งสุดท้ายของน้องเบลเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นสิมีให้เทั้งลาวเทั้งน้อยเทั้งใหญ่นะครับเด้ออ่าสลับไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ฟังอ่าเพิ่นสิเว้าให้ฟังนะว่าเพิ่นฝันอันไหนแน่นะครับเนาะเพิ่นอ่าเฮ็ดอ่าจัดอีหยังแน่เพิ่นจุดเลขธูปบอกครับเพื่อใดอีหยังก็ฟังจากปากของน้องเบลนะครับเด้อเอาเชิญน้องเบลครับ
ครับ ครับ ก็เลขก็ที่ตามบอกไปของเบิกทรัพย์นาคีนะครับ
ครับ
ก็เป็นเลขธูปบวงสรวง ก็มื้อนั้นแหละ
อ๋อ โอ้บวงสรวงนี่เฮามีงานไหนครับน้องเบลก็ได้บวงสรวง
ยัง
ก็เป็นออกพรรษาครับ
อ๋อออกพรรษา
ออกพรรษา
อืม
เพราะว่าขึ้นเศียรปู่เศียรย่าแล้วแล้ว ก็เลยได้
เอ้าขึ้นแล้วบ่เซียนปู่เซียนย่า
ก็ขึ้นแล้วเดะครับ
ติอ๋อมาบ่ทันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
อืมเอาบ่เป็นหยังบ่ทันก็น้องเบลก็จัดให้คือเก่าครับ
<chuckles> ก็เลขธูปก็ตามที่อาจารย์ต้อมได้บอกก็ หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
กับ สี่สองแปด
สี่สองแปด
ครับ
อันจุดจุดคนละเทียเทียบ่ครับน้องเบล
จุดพร้อมกันเลย
จุดพร้อมกันสองอันเลยบ่
แม่น จุดพร้อมกันสองอันเลย
สองอันเลยติโอ้จุดธูป
อยู่เรียงคู่กัน
เอ่อจุดธูปสองอันเลยคู่กันเลย
แม่นครับ เรียงคู่กัน
เออ แล้วบัดนี้โอ้สิถามไหนเนาะบัดนี้ <laughs> คือจุดพร้อมกันสอง
<chuckles>
ฝัน
อันเออ
ฝันดีแน่บ่ค่ะ
เออ
หลังจาก
ก็
อะครับหลังจากจุดธูปแล้วบัดนี้เฮา
จุดธูป
ก็ฝันเมื่อคืนวานนี้
โอ้ฝันฝันอยู่บ่ครับอ๋อ
แม่น ฝันเมื่อคืนวานนี้ว่าได้ไปร่วมงานบวช
อืม อืมฝันดีตัวนี้
ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชของ อั่น หลวงพี่ แต่ว่าเพิ่นบวชแล้วล่ะ
โอ้
เพิ่นบวชแล้ว เพิ่น อั่น บวชก่อนเข้าพรรษาแล้ว
อืมๆๆ
ก็เลยทักไปหาเพิ่น
อืมๆๆ
ว่าหลวงพี่เป็นจั่งใดน้อ คือฝันเห็น
อืม
ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวช แต่ว่าไปร่วมงานบวชน่ะ
อืม
งานบวชนั้นจัดแบบยิ่งใหญ่
โอ
ใหญ่คักใหญ่แน่
้
คนไปบักหลาย
อืม
รถก็เต็มเต็มวัด
อืมอือๆๆๆ
รถเต็มวัด ก็ถามเพิ่น อั่น หลวงพี่ เอ้อ หลวงพี่ อั่น อายุจักปีแล้ว
อืม
ก็เลย เพิ่นบอกว่ายี่สิบเจ็ด
โอ้ข้อสำคัญอยู่หม้องอายุเด้อคืรับเด้อเอฟ
อ มอายุ
ซี ครับ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็เกิด
อา ครับ
พ.ศ. สองห้าสามเจ็ด
สองห้าสามเจ็ดอีก
แม่นครับ
อืมโอ้ครับ
ก็ ผมก็ยี่สิบเจ็ดปี ก็เกิดพ.ศ.
โอ้
สามเจ็ด พ.
โอ้น้อง
ศ. เดียวกัน
น้องเบลก็ยี่สิบเอ็ดปี
แม่นครับ
อื
เออเกิดพ.ศ. เดียวกันอีก
ม
แม่นครับ
อ้าวคือสิตรงกันแท้ล่ะหึอืม
ตรงอายุเจ้าของพร้อม
ครับ ตรงอายุแล้วก็ตรง
อืม อืม
พ.ศ. เกิดพร้อม
อืม
อืม
ก็ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นบอกว่า
ครับ
โอ้ อั่น บ่แม่น อั่น หลวงพี่สิอายุยืนขึ้นบ่ <laughs>
อ้าวอายุยืนขึ้นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
<laughs>
แม่น ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชแหม
อ๋
อ๋อครับ
คนบักหลาย
อ
หลายคักอีหลีเต็มลานวัด
อ๋อๆๆ ครับอืม อื ครับ
รถก็บักหลาย
อืม
คือจั่งแบบว่าเป็นงานใหญ่จั่งซี้ล่ะ
ที่
แต่ว่าบวชเพิ่นผู้เดียว
อืม
ค่ะ
โอ
คือ้จั่งเขาเจ้าไปร่วมยินดี
อืม
ไปร่วมจัด ร่วมอนุโมทนากับเพิ่นนี่นะ
ครับ ๆ ๆ อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บวชแล้วล่ะบวชก่อนเข้าพรรษา
เออ เออ แต่ว่าเพิ่น ที่จริงแล้วเพิ่นบวชแล้ว
แม่นครับเพิ่นบวชแล้ว
อืมแต่ว่าอืม ในความฝันเราว่า คือเพิ่นจั่งเริ่มบวชใหม่
แม่นครับ คือจั่งเพิ่นเริ่มบวชใหม่
โอ้ ครับ เออ ๆ ๆ
คือจั่งเป็นนาคอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ ครับ ๆ อืม
เป็นนาคอยู่ แล้วบัดนี้ก็ได้เวียนรอบโบสถ์อยู่เดะ
โอ้ โอ้โอ้มีมี มีนาคพร้อมเด้อครับเด้อ นาคพร้อม
โอ
อื้มฟังคักๆเด้อ
มีนาค
มีนาคพร้อมว่าเป็น
ครับ
นาคกับพระ
นาคเด้อครับ บ่บ่แม่นมีพญานาคนะครับ เป็น คือก่อนสิบวชเราสิต้องเข้า เข้านาคก่อนเนาะครับเนาะ
อ
แม่นครับ
เออ เข้านอกนาคก่อน
ืม มันสิเป็นตัวใดน้อ
พญานาคเพิ่นห่ม
ว่าเป็นนาค
บวชนาค
ขาว
นี่ก็สิมีเจ็ดแหล้วเนาะ คำว่านาคนี่ต้องเป็นเจ็ดเดะ
ครับ
บวชนาค
อืม บวชนาค
เจ็ดเก้า
บวชนาค
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะ
เออ อาทรงนั้นแหล้ว ก็สิคือทรงนั้นตั่วเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ก็บ่ถิ้ม
บวชนาค
บ่ถิ้มเจ็ดน่ะผมว่า <chuckles>
เออ บ่ถิ้มเจ็ดเนาะอืม ก็สิมีเจ็ด
อืมเพราะว่ายังบวชนาคคือเก่า
อือ ยังบวชนาคคือเก่าอือ
แม่นครับ ยังบวชยากอยู่
อืม
ยัง อั่น ย่างอ้อมโบสถ์อยู่
โอ
อ้อมโบสถ์สามรอบแล้ว
้
เพิ่นก็หว่าน
อัน ครับอันน้องเบลจำได้บ่ครับว่าวัดนั้นวัดใด
ครับ เป็น จำบ่ได้ครับเป็น
อืม
เป็นวัดร้างร้าง แต่ว่า อั่น ได้ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ เพิ่นเพิ่นอยู่วัดทาง
ติ
อั่น อิหยังเกาะอาจารย์ต้อม อยู่ทางนาทราย
นาทราย
แม่น
เอ่อ บัดนี้เข้าประเด็นบัดนี้ครับ คือสิได้แล้วบัดหม้อง หม้องนี้เราหม้องช็อตเด็ด คือหยังว่าติ คือเลขที่วัดเท่าใดครับ รู้จักบ่ครับ
บ่รู้ บ่รู้แหล้ว <chuckles>
บ่แม่นดอกค่ะอั่น
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นน่าสิเน้นอายุ
เออ เพิ่นน่าสิเน้นอายุเนาะบ่เพราะว่าเพิ่นบ่
เออเพิ่นน่าสิเน้นอายุ
บ่ บ่รู้จัก
บ่เน้นอายุกับพ.
อั่นเลขที่วัด
ศ.
ครับ อายุกับ พ.
อืมเพราะว่าเพิ่
ศ.เนาะอือ
ครับ
นเพิ่นเว้าใส่อายุเลยเนาะ
อืม
แม่น
เออ
โอ้ ห้าสามเจ็ด นี่
สองเจ็ดสามเจ็ดนี่มัน
เออ
ไล่กันเดะเดะค่ะ
ไล่กันเดะสองห้า
แม่น
สองห้าสองเจ็ด
แม่น
สามเจ็ด นี่
สามเจ็ด
อืมไล่กันเลยเดะนี่
อืมคันเรา อ่าคันเราตัดเลขสองตัวเนาะ ซื้อลอตเตอรี่สองตัวล่างไว้เด้อครับเด้อเอฟ
แม่นครับ
ซี อืม
ผมก็ซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่
บ่ เอาซื้อไว้แล้วบ่เขาขอเบิ่งแหน่น้องเบลบัดนี้ขอเบิ่งแหน่
อ๋อซื้อตัวใดแหน่บัดนี้
ซื้อแต่ อั่น มันได้เจ็ดสาม
อ้าว ก็ยังดี อือ ก็ยัง
บ่
<chuckles> สามเจ็ด
เออ อืม
แต่ว่า อั่น สามเจ็ดเพิ่งจองนำเขาเจ้าเมื่อกี้นี้
โอ
คน้ที่ซื้อลอตเตอ
อืม
อั่นมาขายลอตเตอรี่ดู๋ดู๋เพิ่น อั่นแอดเฟซมา
อืม โอ
อืม มักแม่น้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
มักสามเจ็ด
อืม
อืม
สามเจ็ดนี่ได้ซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่
อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายตัวอยู่
อืม
อืม ๆ
แต่ว่าก็ที่เน้นเน้นก็คือเลขธูป
โอ้ เลขธูปเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขธูปตัวใดก็รึ ย้ำเลขธูปอีกจักหน่อยครับน้องเบล
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก เด้อครับ เอฟ ซี ครับ
แม่นหนึ่งสี่
อืม
อ่า
หกกับ
หนึ่งสี่หก
สี่สองแปด
สี่สองแปด มันมีสองอันเนาะครับ
ครับ
เลขธูปเนาะครับเนาะ อืม สี่ เอ้า มันก็ใกล้เคียงกันตั่วนี่ สองแปด สองเจ็ด แหม
แม่น สองแปดสองเจ็ด
แม่น
เออ
ใกล้ๆกัน หรือเพิ่นสิเน้นตัวนี้ก็บ่จัก
อืม
ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืม หนึ่งสี่ เด้อครับเด้อ
พิจารณาเบิ่งค่ะ
แม่น
อ่า หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง ครับ
นี่ได้แต่เจ็ดสาม
ค่ะ
อืม เลขเจ็ดสาม
อ๋อ ได้มาแล้วเจ็ดสาม
เอา เอา เอาเบิ่ง เบิ่งจักหน่อยครับ เอาปลิวมาทางนี้เพราะไว้สิบ่ได้ซ้ำบ่น้อบัดเนาะ
ได้มาเจ็ดสาม เอาพอไว้ มักนำเพิ่น <chuckles>
<chuckles>
อ่า
เอา
เอ้อเจ็ดสามนี่ หนึ่งสี่ หนึ่งหกสี่
เอ้า
อ
เก้าสองเจ็ดื
ม
หกเจ็ดสามนะครับ เอฟ ซี ครับนั่นมันมีสองเจ็ดอยู่ด้วยครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ
เอาพิจารณาเบิ่ง
หกเจ็ดสามอีกต่างหากครับเบอร์อันนี้ของเออลอตเตอรี่ก่อนบ่
ค่ะ
แม่น
เอายังมีบ่เจ็ดเจ็ดนี่บาทนี่ให้พ่อไว้เบิ่งเนี่ย
มี เจ็ดเจ็ดลังน่ะ
<laughs> ลอตเตอรี่เต็มกระเป๋า <laughs>
เต็มแล้ว <chuckles>
จักสิเบิ่งตัวใดดีว่าติ
แต่ว่ามันก็
เออ
ตัวเดียวนี่ เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดโอ้หลายตัวนี่ไหม
อืม
<chuckles>
โอ้มีหกหกพร้อมครับหกหกก็มีเจ็ดเจ็ดก็มีมีสามหกพร้อมโอ้เอาขั้นมาตามน้องบิวเบลก็จัดไปเด้อครับว่า
อ๋อหลายใบ
เอฟ ซี คุณนะครับ
อิหยังกันนะอ๋อมีอีกเด้อค่ะลอตเตอรี่มีอีก
เจ็ด ตองเจ็ดซ้ำครับ
อืม
เฮ้ยขอแบ่งจักใบบ่ได้บ่น้องเบล
ตองเจ็ดหน้าตองเจ็ดหลัง
อ่าพ่อไหวอยากได้อีกล่ะ
อืม อ่า อยากได้อันตองเจ็ดได้ไหม
<chuckles> อันนี้
ครับ
ไป อั่น คำชะโนดล่ะ
ไปคำชะโนดดิโอ้ได้มาจากคำชะโนดนะครับ
แม่น นี่ชุดนี้คือคำชะโนดเบิด
โอ้คำชะโนดหมด้เนาะ
โอ มาเบิ่งเลขที่ได้มาจากคำชะโนดบัดนี้
โอ้ตองหกตองเจ็ดไปหกสามตัวเจ็ดสามตัว
อืม
เพราะว่าอั่น
ครับ
ไป อั่น บูชาองค์ปู่องค์ย่า
โอ้ครับ
อยู่คำชะโนดอั่น
ครับ
มื้อบวงสรวงนั่นล่ะ
อืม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 
ครับ
สุดนี้ได้มาจากคำชะโนด
แม่นครับ
เก้าเจ็ด
ครับ
เล่าก็น้อย
ไปตัดเลนเนาะครับ เอฟ ซี นะครับสองเก้าเจ็ดก็ไปตัดเลนเนาะครับ
ครับ
สองเก้าเจ็ด
อ่า
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
อืมแปลว่า
สำหรับ
ตั้ง
มือนี้นะครับเด้อจนฮอดสองทุ่มครึ่งกันบ่
ครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อไหว
มือนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่
เอ้ามาคือเข้ากันเนี่ยล่ะหือ
<chuckles>
อ๋อเตี้ยอ๋อ
เออ เข้ากันกับสองเจ็ดเมื่อกี้นี่ล่ะ
เอา
อืม
เข้ากันอีกแล้ว
เข้ากันอีกแล้วตรงเป๊ะอีกแล้วครับบาดนี้
แสดงว่าน้องเบลนี่สิว่างหน้าเออว่างหน้าว่าซั่นว่างน้อยว่างเล่าวนี่แม่นแม่นบ่ค่ะ
อืม เออ เออ
ก็
อืม
แม่นอยู่เดะครับ ว่าก็
เขา
อ๋อค่ะ
ก็ได้ดู๋อยู่เทิงลาวเทิงนอย
เออแต่ว่า แมน เอฟ ซี บอกว่าให้
อ๋อ
บอกเบอร์โทรน้องเบลนะครับ
เบอร์โทร
ขอขอเบอร์โทรหน่อยครับเพื่อว่า
ก็
เอฟ ซี เพิ่นจะได้ติดตาม
ครับ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
หกเก้าสามแปด
หกเก้าสามแปดจดไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ
จดไว้ครับใส่สมุดไว้
ผู้ใด
เพราะว่าติด
ตามใน อั่น เฟซก็เห็นดู๋แหล้วเพราะว่า
ครับ
อั่นถ้าถูกผมก็เอาลง
อืม
เฟซ
อ๋อถ้าถ้าถ้า
อ๋อค่ะ
<chuckles>
เฟซของน้องเบลอันไหนอีหยังครับเฟซหยังครับ
อ่า เบล อนุชา เป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษ
เบลอนุชาครับนะพิมพ์ครับ
เหรอ
ครับพิมพ์กับนะอ๋อเบลอนุชา
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษ
<chuckles>
<laughs> พอไว้เริ่มสิเป็นคล่องภาษาอังกฤษอืม
เออเริ่มเริ่ม เริ่มสิเป็นฝรั่งแหละครับเดี๋ยวนี้
เริ่มแล้วค่ะเริ่ม
<laughs>
กินกาแฟดูๆเป็นฝรั่ง
แล้วค่ะพอไว้เมากาแฟเด้อค่ะ
อือ
ค่ะเอา
เมากาแฟ
แมนแท้ๆของ
ก็
อ่า
แท้
ผู้ติดตามตั้งแต่พู้นน่ะเพิ่นก็ทักมาหาดู๋เพิ่นว่าทัก
อืม ครับ
อืม
น้องเบลมื้อนี้มีนะ มีนอยตัวใดมีลาวตัวใด
ครับ อืมครับ
อืม
ก็ส่งให้เขาเจ้าเขาเจ้า
มี
อ๋อ
ถูกนำแหน่เขาเจ้าก็โอนมา
โอ้ครับครับครับสาธุ
โอนมาอั่น
มี
สาธุ
ให้อันนั้น
เอฟซีประจำ
อนุโมทนาสาธุบุญนำ
อยู่เนาะ
แม่น
เด้อครับเด้อ
มี เอฟ ซีประจำ
มีมีอยู่ประมาณ สามสี่คน
โอ้ที่ว่าประจำนำน้องเบ
อืม
แม่นที่
ลตลอด
อืม
ประจำ
อืม ครับ ๆ
ที่ อั่น งวดสามเจ็ดสองเขาเจ้าก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้า
อืม
อ๋อค่ะ
ประจำ
อืม ครับแม่น
ค่ะ
ๆเขาเจ้าสิติดตามประจำเนาะ
ดีใจนำเนาะ
แม่น เขาเจ้า
ครับ
ติดตามประจำ
ครับผม
ค่ะ
เขาเจ้าก็โอนมาช่วย เพราะบัดยามมีงานอิหยังจั่งซี้เขาเจ้าก็ น้องเบลอยากร่วมทำบุญแหน่
เออครับ
จักห้าร้อย
ๆๆอา
จักสองร้อย
อ
ครับผมครับ
เขาเจ้าก็โอน
อา
ืมค่ะสาธุ
มา
ๆนี่แหละสายบุญที่แท้จริงเนาะครับเนาะ
สาธุ เป็นสะพานบุญพร้อม
แม่น
อนุโมทนาสาธุไปพร้อม
ครับ
ๆ กันนะครับ เอฟ ซีครับ
ค่ะ
เขาเจ้าว่า อั่น เข้าบ่เข้าจั่งใดก็ร่วมคือเก่า
ครับ ครับ ๆ แม่นครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากทำบุญเนาะ
<laughs> เพราะว่าก็มันเป็นแนวบ่รู้เนาะว่า
ครับๆ
ค่ะ
อืมอืมแม่นครับ
ว่ามันสิออกจั่งใดแหน่
แม่น
ค่ะให้ไว้เป็นแนวทาง
ครับผม
ครับ
เอฟ ซีต้องพิจารณาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ
ครับ แม่นแม่นครับ
ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเฮาก็ก่อนออกเฮาก็มาเก็งกันก่อนล่ะค่ะว่าปรึกษาหารือกันก่อนว่าเลขอาจารย์ใดมา
ครับ
อืม
ตรงกับอาจารย์ใดแน่เลขตัวใดมาแรงเนาะ
แม่นครับ
มักตัวใดเฮาก็ปรึกษากันก่อนจะลงทุนการลงทุนก็มีความเสี่ยง
ครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อคันมักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเอฟ
ครับ แม่นแม่นครับ
ซี ค่ะขอบคุณน้องเบลหลายๆค่ะ
ครับผม ครับสวัสดี